สวัสดีครับ พบกับคลิปสอน Photoshop นะครับ ก็ผมมีเพจอยู่ใน Facebook นะครับ ที่ facebook dot com slash photoby และพิพัฒน์นะครับ ก็ไปกดไลค์ติดตามผลงานของผมรวมถึงคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับ วิธีการปรับสีท้องฟ้านะครับ เร่งสีท้องฟ้าตรงตรงพวกนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าภาพประเภทภาพวิวเนี่ยนะครับ ความสวยงามนะครับ มันจะอยู่ที่ภาพที่ถ่ายมาด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นภาพแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะครับ ก็ผมจะ copy layer ไว้ก่อน โอเค เครื่องมือแรกที่จะใช้นะครับ ก็คือ selective color นะครับ โดยไปที่ layer นะครับ new adjustment layer นะครับ เลือก selective color นะครับ หรือจะมาคลิกตรงวงกลมตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก selective color นะครับ ตรง selective color นี่นะครับ ตรง color นี้จะมีสีให้เราปรับหลายสีนะครับ ซึ่งให้เราสังเกตเอาในภาพของเรานะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะปรับนะครับ ขั้นแรกผมไปที่ red ก่อนนะครับ สีแดงก็จะเป็นพวกตรงนี้นะครับ ตรงที่ให้ปรับนะครับ จะมีอยู่สี่ขีดตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะแล้วก็ลากไปลากมานะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงในภาพเอานะครับ ก็ใช้ตากะเอาตามความชอบแต่ละคนเลยนะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะไปที่ yellow นะครับ ก็จะเป็นสีทางนี้นะครับ ปรับดูนะครับโอเค ต่อไป green green ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะข้ามไปเลย ไปที่ cyan นะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับ การปรับพวกนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ให้เราค่อยๆปรับไปนะครับ แล้วก็ตาเรากะเอานะครับ ต่อไปที่ blue นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ สังเกตก็จะใส่นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ สีก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้วิธีการเน้นสีต่างๆนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้ง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็สร้าง layer เปล่าขึ้นมานะครับ โดยไปที่ layer new layer ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกตรงกระดาษสี่เหลี่ยมข้างถังขยะตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกจะได้ layer เปล่าขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราคลิกตรงนี้ครับ ตรงสีตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกสีที่เราต้องการจะเน้นนะครับ โดยคลิกไปที่บนภาพเลยครับ นะครับ ผมก็จะเน้นสีส้ม ส้มก่อนนะครับ โอเคแล้วปรับตรงนี้เอาก็ได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ เมื่อได้สีส้มมาแล้วนะครับเราก็ไปที่ brush เครื่องมือ brush นะครับตัวนี้แปรงนะครับ ก็ให้เลือก hardness นะครับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หัวแปรงก็ปรับเอาตามความเหมาะสมนะครับ จากนั้นก็ระบายลงไปในรูปนะครับ หรือสามารถกด ปุ่มวงเล็บปีกาบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับในการปรับเพิ่มลดขนาด นะครับก็ระบายไป โอเคนะครับ ต่อไปนะครับตรง normal ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น soft light นะครับ สังเกตว่าสีมันยังเป็นปื้นอยู่นะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครับ ตรงสี่เหลี่ยมที่มีวงกลมตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะสร้าง layer mask ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็ไปที่ image นะครับ เลือก apply image คลิกโอเคนะครับ สังเกตก็สียังเป็นปื้นๆอยู่ก็ให้ทำอีกทีครับ image apply image นะครับโอเคตอนนี้สีก็จะเริ่มผสม เป็นปื้นน้อยลงนะครับ ถ้าสีตรงนี้ยังไม่ชัดพอนะครับ ตรง soft light นะครับสามารถเปลี่ยนเป็น overlay ได้นะครับ ก็สังเกตว่าสีก็จะเด่นขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ โอเคต่อไปผมจะเน้นสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมานะครับจากนั้นก็เลือกสีแดงนะครับ ก็มาจิ้มเอาก็ได้นะครับ เลือกเองก็ได้ โอเคจากนั้นก็ระบายลงไปนะครับ จุดที่เราอยากเน้นสี นะครับวิธีนี้ก็จะง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนมี layer ไม่เยอะนะครับ โอเคจากนั้นก็ normal ก็เปลี่ยนเป็น soft light นะครับ โอเคภาพเป็นปื้นก็มาคลิกตรงนี้สี่เหลี่ยม สร้าง layer mask ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ image apply image นะครับโอเค นะครับถ้ายังไม่เนียนก็อีกครั้งหนึ่ง โอเค ถ้าภาพไม่ชัดนะครับก็เปลี่ยนเป็น overlay ก็ได้ นะครับก็สังเกตสีแดงก็จะ เริ่มขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ก็ง่ายๆนะครับต่อไปผมจะ เพิ่มความสว่างที่ฉากหน้าอีกนิดหน่อยนะครับโดยวิธีง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เพิ่ม layer ปากขึ้นมาหนึ่งอันนะครับแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เลือกเป็นสีขาวนะครับ ต่อไปผมจะใช้เครื่องมือ gradient ตัวนี้ครับ คลิกไปที่ gradient นะครับ แล้วก็ตรง gradient ตรงนี้นะครับให้คลิกที่สีขึ้นมา ตรงสีด้านล่างนี้นะครับเลือกเป็นสีขาวนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ opacity ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ด้านบนทางขวา opacity ให้เลือกเป็นศูนย์นะครับ คลิกโอเคนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกบนภาพนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปล่อยเมาส์ เราจะได้สีขาวโผล่มาแบบนี้ นะครับ ไม่ถูกใจก็ลากใหม่ พยายามให้สีขาวนั้นครอบคลุมฉากฉากด้านล่างของเรานะครับ จากนั้นตรง normal นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น overlay นะครับ ก็สังเกตว่าด้านหน้าเราก็จะขาวขึ้นเล็กน้อยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะเพิ่ม contrast อีกนิดนึงนะครับ ก็ มาที่วงกลมตรงนี้นะครับ เลือก curve นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับ contrast ตรง presence นี่เราเลือกสำเร็จเลยก็ได้นะครับ เป็น linear contrast โอเคหรือจะคลิกตรงคลิกตรงมือตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกบนนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตรงนี้ก็ได้ อยากให้ตรงไหนมืดขึ้นสว่างลงก็ มาจิ้มแล้วก็คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง โอเค นะครับ นี่ก็ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการ เร่งสีรูปภาพนะครับ จากภาพตัวอย่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม วิธีนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ภาพวิวแต่ละท่านก็อาจจะถ่ายมาแสงสีไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองทดลองใช้ดูครับผม